ลงทุนแฟรนไชส์ขนาดเล็กดีอย่างไรหลังโควิด -19 ธุรกิจแฟรนไชส์ถือเป็นหนึ่งในโมเดลของรัฐบาลในการนำเอามาสร้างอาชีพให้กับประชาชนหลังวิกฤตโควิด -19 เพราะแฟรนไชส์เป็นธุรกิจที่ลงทุนง่าย ผู้ลงทุนไม่ต้องเสียเวลาในการสร้างธุรกิจขึ้นมาใหม่ เพียงแค่ปฏิบัติตามระบบที่เจ้าของแฟรนไชส์กำหนดเอาไว้ก็สามารถเปิดร้านขายได้ทันที ไม่ต้องเสียเวลาสร้างแบรนด์ทำการตลาด เพราะเจ้าของแฟรนไชส์ทำให้หมดแล้ว หากถามว่าหลังวิกฤตโควิด -19 ควรจะเลือกลงทุนแฟรนไชส์แบบไหน ประเภทไหน วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com จะขอมานำเสนอให้ทราบกัน เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจลงทุนแฟรนไชส์ให้กับคนที่ว่างงาน คนตกงานที่อยากจะมีอาชีพระยะยาว รูปแบบของธุรกิจแฟรนไชส์ที่เหมาะสำหรับลงทุนในช่วงหลังวิกฤตโควิด -19 ก็คือ แฟรนไชส์ขนาดเล็ก ใช้เงินลงทุนไม่มาก ส่วนใหญ่จะเป็นแฟรนไชส์ในรูปแบบ kiosk หรือซุ้มร้านค้า ใช้พื้นที่ไม่เยอะ แล้วทำไมแฟรนไชส์ขนาดเล็กน่าสนใจ ลงทุนหลังโควิด -19 ก็เพราะพฤติกรรมผู้บริโภคจะยังไม่เหมือนเปลี่ยนไป แต่ผู้บริโภคจะนิยมซื้อสินค้ากลับไปบ้าน แทนการนั่งในร้าน ลงทุนแฟรนไชส์ไม่เกิน 5,000 บาท เช่น ธุรกิจ 5 ดาว ใจแอนลูกชิ้นปลาระเบิดเถิดเทิง อูฟู ลูกชิ้นปลาเยาวราช ซูโม่ ลูกชิ้นปลาระเบิด 1 บาท สตาร์คอฟฟี่ ขณะเดียวกัน แฟรนไชส์ขนาดเล็กจะใช้พื้นที่ไม่เยอะ ทำเลที่ตั้งส่วนใหญ่จะอยู่นอกห้าง ตามตรอก ซอกซอย หรือตามตลาดนัดทั่วไป จึงทำให้ผู้บริโภคซื้อของได้สะดวกมากกว่าการไปเดินตามห้างสรรพสินค้า ผู้บริโภคไม่กล้าไปเดินห้าง อีกทั้งแฟรนไชส์ขนาดเล็กยังสามารถร่วมกับพันธมิตรจัดส่งสินค้าและอาหารบนออนไลน์ เพิ่มช่องทางการขายได้อีกทาง การลงทุนแฟรนไชส์ไม่เกิน 10,000 บาท เช่น ร้านน้องฟ้าเซอร์วิสกขคชานม 15 บาท Beauty Center C Plus Express แฟรนไชส์นายหน้าออนไลน์ แฟรนไชส์ขนาดเล็กนอกจากจะใช้เงินลงทุนต่ำ ยังจ่ายเงินค่าแฟรนไชส์แค่ครั้งเดียวจบ เจ้าของแฟรนไชส์ไม่เรียกเก็บเงินเปอร์เซ็นต์เป็นรายเดือน จะเสียเงินเพียงแค่ค่าวัตถุดิบสำคัญต่างๆเท่านั้น อีกทั้งยังใช้เวลาในการเปิดร้านแฟรนไชส์และอบรมไม่นาน ทำให้สามารถสร้างรายได้และทำเงินได้อย่างรวดเร็ว ตอบโจทย์คนว่างงาน คนตกงานในช่วงวิกฤตโควิด -19 เพียงแต่ผู้ลงทุนแฟรนไชส์จะต้องรักษาความสะอาดร้านให้ถูกสุขอนามัย สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคด้วย
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ